เกร็ดน่ารู้คู่เกษตรกรไทยกับรอบรู้เรื่องยางพารา โดยสถานีวิทยุมก.รอบรู้เรื่องยางพารา ตอนยางธรรมชาติเหลวคืออะไร คุณผู้ฟังคะ ยางธรรมชาติเหลว หรือ Liquid Natural Rubber หรือมีตัวย่อว่า แอล เอ็น อาร์ มักจะถูกคิดว่าเป็นน้ำยางธรรมชาติ ซึ่งเป็นการเข้าใจที่ผิดนะคะ เพราะยางธรรมชาติเหลว เป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากการตัดขาดสายโซ่ของยางธรรมชาติ โดยอาศัยความร้อนหรือปฏิกิริยาทางเคมี ยางธรรมชาติเหลวจะประกอบด้วยโมโนเมอร์ชนิดเดียวกับยางธรรมชาติ และมีองค์ประกอบอื่นๆ เหมือนกับยางธรรมชาติ ได้แก่ สี กลิ่น ลักษณะทางกายภาพ สมบัติการใช้งาน อีกทั้งยังมีความหนาแน่น ระดับของความไม่อิ่มตัว และอุณหภูมิการเปลี่ยนสถานะคล้ายเท่ากับยางธรรมชาติอีกด้วย สิ่งที่แตกต่างกันคือ น้ำหนักโมเลกุล โดยยางธรรมชาติเหลว จะมีน้ำหนักโมเลกุลต่ำกว่า หนึ่งแสน มีลักษณะเป็นของเหลวที่ระเหยไม่ได้ มีสีน้ำตาลเข้ม และสามารถใช้งานเป็นสารทำให้ยางนิ่ม ที่มีคุณภาพสูงได้ ยางธรรมชาติเหลวมีหลายเกรดนะคะ เกรดที่มีน้ำหนักโมเลกุลสูงกว่า จะมีความหนืดสูงกว่า ยางธรรมชาติเหลวมีความหนืดตั้งแต่ สี่ร้อย ถึง สี่พัน พอยต์ยางธรรมชาติเหลวสามารถทำให้เกิดการคงรูปได้โดยใช้กำมะถัน เปอร์ออกไซด์ หรือโลหะออกไซด์ ข้อดีของยางธรรมชาติเหลวคือ กระบวนการผลิตง่าย และการปรับปรุงสมบัติการใช้งานทำได้ง่าย เมื่อนำยางธรรมชาติเหลวไปใช้เป็นสารทำให้ยางนิ่ม ยางธรรมชาติเหลวจะช่วยให้สามารถเติมผงเขม่าดำในปริมาณที่สูงขึ้นลงไปในยางคอมพาวด์โดยที่ยังรักษาสมบัติการคงรูปของยางได้ เพราะว่ายางธรรมชาติเหลวจะทำปฏิกิริยากับกำมะถันในปริมาณที่พอเหมาะที่อุณหภูมิสูงกว่าจุดหลอมเหลวของกำมะถันหรือเรียกว่า วัลคาไนซ์ ไปพร้อมกับยางธรรมชาติ ข้อดีอื่นๆที่เด่นชัดของยางธรรมชาติเหลวก็คือช่วยลดอัตราเสี่ยงในการทำให้เกิดยางตาย ใช้พลังงานในการผลิตต่ำลง สมบัติการไหลดีขึ้น และมีค่าพลาสติกซิตี้ที่ต่ำลงค่ะ ติดตามรอบรู้เรื่องยางพาราได้ใหม่ในครั้งต่อไป ทางเครือข่ายสถานีวิทยุมก.ค่ะ